อร่อยไหมครับ ขอบคุณใครอะลูก
ป๊าป๊าให้
อ๋อเหรอนึกว่าแม่ให้ <laughs> แล้วตกลงนี่มันเป็นของใครอะลูกเป็นไอติมใครอะ
เอาจิ้มของน้อง
แล้วไอติมของแม่อยู่ไหนลูก อร่อยไหม ขอแบ่งอ้ำพัชราภากินด้วยได้ไหมอะ หึ
มันจะละลายแล้วแม่
มันเป็นอะไรนะ
ละลาย
อ๋อมันละลายกินไม่ได้เลย อารมณ์ดีไหมกินแล้วอะ ฮะ กินไอติมแล้วอารมณ์ดีเลยไหม ร้องเพลงให้ฟังได้ไหมล่ะ หึ ปากมันเลอะอะ I no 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 Oh my god โอ้ยภีม น่าเกลียดนะลูก มาแบ่งแม่กินมั่งดิ ฮะเค้กก็กินหมดไปอันนึงแล้วอ่ะไอติมอีกโคนนึงอ่ะกินไปไว้ไหนอะลูกหึ อยากกินนะอยากกินขอกินโคนมันก็ยังดีแบ่งหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่แบ่งเลยเหรอ
แม่แม่แม่
ครับครับจะให้แม่กินอันไหนเหรอ
นี่
ฮะให้แม่กินอันไหน
อันนี้
อันนี้เหรออุ้ยขอบคุณมากเลยขอ
มันชอบไหม
หึอร่อยดีอ่ะ
อร่อยดีเลย
อ้าวให้กินคำเดียวนี่เหรอ